สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดตัวนายกบนเวทีระดับโลก การเมืองไทยเริ่มเข้ารูปเข้ารอยทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน โผคณะรัฐมนตรี สามสิบห้า ตำแหน่ง จัดแบ่งลงตัวเรียบร้อย ภายใน หก พรรคหลัก เพื่อไทย ภูมิใจไทย พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ ชาติไทยพัฒนา และประชาชาติ เตรียมส่งให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ตรวจสอบคุณสมบัติ ก่อนนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้ง เมื่อโปรดเกล้าลงมา ขั้นตอนต่อไปนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้นำคณะรัฐมนตรีทั้ง สามสิบห้า คน เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้าทำหน้าที่ จากนั้นภายใน สิบห้า วัน ห้ามเกินกว่านั้น แต่น้อยกว่านั้นได้ รัฐบาลจะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ที่เล็งไว้เบื้องต้นคือ วันศุกร์ที่ แปด กันยายน ถ้าทำได้ก็ต้องถือว่าเร็วเพราะตามไทม์ไลน์ที่นายวิษณุเครืองาม คาดการไว้คือกระบวนการทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้นราวกลางเดือนกันยายน ข่าวแจ้งว่าการที่รัฐบาลเพื่อไทยต้องการให้การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จสิ้นโดยเร็ว เพื่อที่จะให้นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะได้นำคณะเดินทางไปร่วมประชุม ยู เอ็น ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สำหรับการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบแปด จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ถือเป็นเวทีกำหนดนโยบายใหญ่ที่สุดขององค์กรสหประชาชาติประจำปี ผู้เข้าร่วมประกอบด้วยรัฐสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ การประชุมนี้จะเปิดโอกาสให้ผู้นำแต่ละประเทศ กล่าวถ้อยแถลงเพื่อแสดงนโยบาย ความคิดเห็น และหารือเกี่ยวกับประเด็นต่างๆของโลกร่วมกัน การประชุมครั้งนี้ยังจะเป็นแบบพบหน้ากันอย่างเต็มรูปแบบ หลังจากต้องจัดในรูปแบบออนไลน์ หรือผสมผสานตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม มีผู้นำประเทศ และผู้นำรัฐบาลจากหลายประเทศทั่วโลก ส่งสารแสดงความยินดี ต่อการขึ้นรับตำแหน่งของนายเศรษฐา อาทินายสอนไซ ศรีพันดอน นายกรัฐมนตรีลาว นายโลเทเชอริง นายกรัฐมนตรีภูฏาน นายลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ รวมไปถึงนายโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และนายหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีจีน ดังนั้น ถ้าหากรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้เร็ว นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย ก็จะมีโอกาสได้ไปเปิดตัวโชว์วิสัยทัศน์บนเวทีโลก อย่างยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะทำได้ดีกว่านายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ